เคสเวอรัสสไลด์ข้างตัวนี้จะยกระดับให้โทรศัพท์เรา ดูมีคลาสขึ้น ก็เพราะว่าตัวเคสเวอรัสสไลด์ข้างตัวนี้มีดีไซน์ได้ล้ำสมัยและดูมีไฮไลท์พิเศษของเคสเวอรัสอยู่ที่ด้านหลังของเคส ที่สามารถสไลด์เพื่อใส่นามบัตรหรือเงินได้นั่นเอง และรูปลักษณ์ภายนอกของเคสเวอรัสดูสวยหรูหราและมีระดับจริงๆค่ะ ตัวเคสเวอรัสตัวนี้เป็นเคสที่ทำจากอลูมิเนียมที่มีความทนทานสูง ส่วนด้านหลังของเคสเวอรัสที่สามารถสไลด์เพื่อใส่นามบัตรหรือเงินได้ ด้านในของเคสเวอรัสตัวนี้มีแผ่นยางบางๆ เพื่อกันไม่ให้โทรศัพท์ของเรามีรอยขีดข่วนเมื่อเราใส่เคสกับโทรศัพท์ของเราค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ของทางร้าน Hormones Shop ได้เลย แล้วเราก็จะทิ้งไลน์และเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างนี้เลย